เอา จักนาทีแล้วติ 13 นาที เอานั่งดีๆ อากาศกำลังเย็น พากันหาเสื้อกันหนาวเสื้อหยังเข้าใส่ดีๆ บักอ้วนมึงสิง่วงหน้าง่วงหลังเฮ็ดหยัง หลับตาลงดีๆ นั่งดีๆ อีหลินหุ่นมึงก็ยืดตัวตรงๆ หน่อยติ มึงสิเอียงก้มกุโซมาหยัง นั่งให้มันดี มึงอีแอมันอ้วนคือลืออยู่ มันก็ยังนั่งตรงจริงๆ อยู่ เฮ็ดให้มันตรงขึ้นตั๊ว กายตรง จิตตรง ใจตรง ฝึกไว้ ถ้าฝึกการปฏิบัติไว้ ฝึกการหัด ฝึกหัด ฝึกปฏิบัติ ทางกาย ทางวาจา ทางใจ ให้มันคู่กันไปนำ วิชาเรียน วิชาการศึกษา วิชาการก็เรียนอยู่ชั่วโมง ทุกชั่วโมง ทุกมื้อ ทุกเว็น ความรู้อยู่ในห้องเรียน ความรู้นอกห้องเรียน ความรู้ในอินเทอร์เน็ต ในหยังก็มีเข้ามา บวกเข้ามาหลาย ความรู้ที่มันกองไว้แล้วก็มี ความรู้ที่บ่ทันได้กลั่นได้กรองก็มี ความรู้ที่เป็นขยะก็มี ความรู้ที่เป็นคุณเป็นค่าก็มี เป็นประโยชน์ก็มี เฮาสิมาตักตวง มาแสวงหาความรู้ สิแสวงหาไปแนวใด ความรู้อันนั้นอันนี้เอามาบวกใส่เจ้าของ มาเติมใส่เจ้าของ มาเติมให้เจ้าของ ออกแบบให้เจ้าของสิเป็นคนแนวใด วางแผนให้เจ้าของที่สิเป็น อยากเป็นอีหยัง แต่ว่าเขาถามอยากเป็นอีหยัง เห็นบ่ในคลิปเขาขานชื่อ ผู้ใดอยากเป็นอีหยังก็ นายกรัฐมนตรีอีหยังก็ว่าไป รัฐมนตรีนั่น รัฐมนตรีนี่ หลวงพ่ออีหยังนั่น มันก็ว่า ผู้หนึ่งอยากบวชพระก็เจริญพรมาครับ <laughs> เจริญพรหยังมันก็ว่าอยู่ ซึ่งก็เบิ่งดิ อันนั้นก็ความฝันของเด็กน้อย มันอยากเป็นหยังเขาก็เอามาเฮ็ดมาเบิ่งมาสร้างเอาว่า ควรสิตั้งตัวไปทางใด คันเฮาได้เป้าหมายเข้ารางมันแล้วก็อยากเป็นนั่นเป็นนี่ จักเล็กจักน้อยก็เอามาพัฒนาเจ้าของตั๊ว คันเฮาอยากเป็นแบบนี้ เฮาควรสิมีเครื่องมืออีหยังแหน่ตั๊ว เครื่องมือที่สิไปถึงเป้าหมายหม่องนี้มีอีหยังแหน่ตั๊ว เบิ่งเอา เบิ่งเครื่องมือเจ้าของ เบิ่งจุดมุ่งหมายเจ้าของ สิไปเป็นอีหยัง สิไปเป็นแบบนี้ ควรสิมีเรื่องนี้ สิไปเป็นแบบนั้น คือสิมีเรื่องนั้นตั๊ว คันสิไปเป็นตำรวจ ควรสิมีความรู้เรื่องอีหยังไป ความรู้แล้วก็มีทักษะทางกายอีหยังตั๊ว พวก ม.1 ม.2 มันสิมีเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร โรงเรียนนายร้อยตำรวจ โรงเรียนเตรียมทหาร แล้วก็ไปแยกเหล่าซั่นตั๊ว ม.3 นี่ควรสิได้แล้ว วิชาอิหยังควรสิได้ คณิตควรสิได้เต็มบ่ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ น่าสิได้แล้วตั๊ว อายุบ่เกิน 16 ปีตั๊ว สอบได้อิหยังไปสอบโรงเรียนเตรียมทหาร เขาเจ้าก็ฮือฮากัน ซุมผู้ชายก็ลอกแล่น ว่ายน้ำ เขาต้องการความเร็วเท่าใด ว่ายน้ำความเร็วเท่าใด แล่นเท่าใด อันนี้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมไป บ่แม่นสิมาหาเลาะสูบม้าเล่นนำบ้านนี่ พ่อค้าขายยาบ้าก็เต็มอยู่นำบ้านนำซองของเฮานี่ก็ ก็เป็นคนขี้ร้ายไปเรื่อย คนบ่มีคุณภาพ บ่มีอิหยังนี่แหละ เป็นขยะของคนไปอีก ขยะของสังคม ขยะของอันคน ขยะของสังคม สังคมบ่ต้องการก็เลยกลายไปเป็นขยะ ขยะสังคม สิ่งที่คนบ่ต้องการที่เว้าอยู่เรื่อยๆ ก็คือขยะ เขาก็เอาไปถิ่มนั่นแหละขยะ คันเป็นขยะเนี่ย ไปทางใดเขาก็บ่ต้องการ นอกจากสิพวกขยะนำกันเขาจั่งสิต้องการ พวกเขาต้องการขายยาบ้าให้เขาก็สิต้องการอยู่นั่นละ ผู้ใดมันหาเงินได้เนี่ย มันสูบม้าเก่งก็บ่เอาไปอยู่นำมัน บ่เอาไปอยู่ร่วมนำแต่ตัว ซุมขี้เกียจขี้คร้าน มักง่ายขี้ไก่ทางนำกันก็เอาไปอยู่นำกันนะ มันสิต้อนคนไปหากันดอก คนดีก็สิไหลไปหาคนดี คนชั่วก็สิไหลไปหาคนชั่ว เพราะว่าจิตใจมันบ่ได้ฝึก บ่ได้หัด บ่ได้ฝืน คันเฮามาหัดมาฝืนอยู่สิ มาหาแนวทาง หาลู่ทาง พัฒนาเจ้าของ เปิดใจออกมาเบิ่งดีๆ ว่าแม่นสิใจสิหมกมุ่น ใจมืด ใจบอด ใจดำอยู่หั่นก็ไปแต่ในทางต่ำนั่นแหละ คบคนเช่นใดก็ย่อมเป็นคนเช่นนั้น เช่นนั้นนั่นตั๊ว คบคนจั่งใดก็เป็นคนจั่งซั้นแหละ จั่งว่าเพิ่นบ่ให้คบคนพาล อเสวนาจะพาลานัง จั่งว่าเพิ่นบ่อยากให้คบคนพาล บ่ให้คบคนชั่ว คันคบคนชั่วมันเป็นจั่งใดแน่ มันมักสิพาเฮาไปในทางที่ต่ำ ทางที่ต่ำเพิ่นก็เอิ้นว่าอบาย อบายมุข อบายภูมิ เป็นจั่งใดไว้ อบายมุข อบายภูมิ อบายภูมิก็ไปเกิดเป็นอยู่ในอันตกนรกหมกไหม้อยู่ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นหมู เป็นหมา กาไก่ ไปเป็นงัว เป็นควาย ใช้ให้เขาใช้อยู่ซั่นแหล้ว ไปเกิดเป็นเปรต ไปเป็นเปรต เปรตโหยหวนอยู่หาแนวกินบ่ได้ หาวัดหาวาบ่พ้อ หรือว่าไปเกิดเป็นอสุรกายตั๊ว อสุรกายก็พวกอิหยังล่ะ นาค นาง อิหยังเขาเจ้าเฮ็ดไปนั่นนะ เขาเฮ็ดเป็นในหนังออกมาให้เบิ่งเป็นอสูร พวกอสูร อสุรกาย พวกอสูร บ่แม่นเทพ บ่แม่นมาร หั้นเป็นอสุรกายตั๊ว นี่ก็สิเป็นภพภูมิทั้งสี่ที่สิไป เอิ้นว่าอบายภูมิ ทางมันสู่ไปยะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งได้ไปอบายภูมิ ก็คบคนชั่วเป็นมิตรนี่ตั๊วนะ เป็นนักเลงสุราซั่นตั๊ว หามากินเหล้ากินยานี่แหละ เบิ่งเป็นอสูรไปตั้งแต่บ่ทันได้ตายพี้ก็มี นักเลงสุรายาฝิ่น พวกนักเลงยาบ้าจั่งซี้ล่ะ คนไม่ใช่คนนี่ล่ะ เบิ่งตั้งแต่ นี่ล่ะคนไม่ใช่คน เป็นร่างเป็นคนอยู่ ว่าแต่จิตใจหรือความประพฤติหรือแนวทางมันคือสิกลายไปเป็นอันอื่นแล้วซั่นตั๊ว บ่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นอสุรกายเป็นอีหยังไป เป็นตาย้าน เป็นตาน่าเกลียด น่าขยะแขยงเข้าไป นักเลงการพนัน พวกนักเลงการพนันนี่ก็เบิ่งยามมันติดพนันมาคักๆ มันเป็นจั่งใด นักเลงสุรา นักเลงการพนันนั่น นักเลงผู้หญิงผู้ชาย พวกล่าผัวล่าเมีย พวกหาเมียน้อยได้หลายก็พากันล่าขึ้นไปที่นักเลงกับอิหยังล่ะ พวกคุมซ่องคุมอิหยัง พวกแม่จ้างแม่เซิง เขาเจ้าเอาเงินมาจ้างเซิงเอาอยู่นำอันร้านอาหารนำนั้นอันนั้นล่ะ หาผัวหาหยัง มันก็บ่อึดละ ซุมนี่ก็ได้ ซุมว่าเหตุผลจำเป็นแนวใดก็บ่แม่นล่ะ มันเฮ็ดอาชีพอื่นก็ได้อยู่ นักเลง 10 ผัว 20 เมียอยู่หั่นล่ะ เล่นกันไป เอิ้นว่าเป็นทางแห่งความเสื่อมไปอีก อันอีกตัวหนึ่งก็เป็นนักเที่ยวกลางคืนนั่นติ ในแต่ค่ำเข้าบุญบ้านใดไงง่องอยู่ทางนั้นก็เป็นอบายภูมิทั้งหลาย อบายมุข อบายภูมิ ปากทางแห่งอบายมุข มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ มันก็สิค่อยตกต่ำไปเรื่อย บ่มีเจริญขึ้นนะ คันเฮามาได้ฝึกได้หัดแล้วก็ได้ค่อยไม้ออก ค่อยดึงออก ฮู้จักว่าทางมันบ่ดี เฮาก็ต้องถอยออก ทางนี้บ่ดี ทางนี้บ่ดี ลดละเลิกตั๊ว ลดละ ลดลงแล้วก็ลดลง ลดแล้วก็ละออกแล้วก็เลิก เซาเฮ็ดความประพฤติแนวนี้บ่ดี แนวหมู่นี้สิพาให้เฮาตกต่ำ ว่าซั่น เปิดใจออก รับฟังออก หาธรรมะ หาสิ่งดีๆ เข้ามาชโลมมา อิหยังก่อ มากล่อมเกลา มาชโลม มาชะล้าง มาขัด มาขัด มาหัด มาขัดออก ดึงออก ดึงออก ถอนออก ถอนออก รถเรือสกปรก เอาน้ำล้างซุมื้อมันก็ออกคือกันนั่นล่ะ จิตใจเฮาก็คือกัน เอาน้ำ เอาศีลธรรมออก เอาน้ำ เอาศีลธรรมออก ล้างออก ชะล้างออก ดึงออก ถอดออก ศีลธรรมคือน้ำละ ชะล้างกิเลส ชะล้างความคิดชั่วๆ ความประพฤติชั่วๆ ดึงออกไป อย่าให้มันใจมันบอด จั่งว่าเพิ่นว่าคันใจบอดล่ะ เฮ็ดอิหยังมันก็บ่มีศีลธรรมเป็นอิหยังก็เป็นทางเข้า เป็นหม่องเชื่อมเข้าไป คันมันใจมันสว่าง ใจมันสวาย สว่างเปิดกว้างออกมา มันก็มีศีลธรรมสอดแทรกเข้าไป สอดแทรกเข้าไป เฮ็ดอิหยังก็มีแต่ความเจริญ มีแต่ความเจริญ จั่งว่าเพิ่นว่าอิหยังก็ ตาบอด ใจบอดอย่าเอาฮ่วมเฮือนบ่ ตาเบียนอย่าเอาฮ่วมบ้าน คนขี้คร้านอย่าเอาเป็นฝูงนั่นตั๊ว ผู้ใดเป็นจั่งใด ใดเฮาอยากได้จั่งใด พวกใจบอดก็จั่งซี้ล่ะ พวกบ่รับรู้ศีลธรรมอิหยังทั้งสิ้น บ่เอาอิหยังทั้งสิ้น ใจบอด ใจบอด ใจทึบมืดดำ ใจทึบใจดำว่าไป มันมีหลายเรื่องอยู่ดอก อันใจบอดเนี่ย ใจบอดก็คือบ่รับรู้อิหยัง ศีลแบบใด ธรรมแบบใด ความดีแบบใด บ่ได้สนใจ บ่รับรู้ แล้วแต่กูอยากเฮ็ด กูอยากเฮ็ดอิหยังตามใจกูก็เฮ็ดไป อันนี้ใจบอด ใจมืด ใจบอด ใจบ่รับศีลธรรม วัฒนธรรมอิหยัง ใจบอด อย่าเอาฮ่วมเฮือน อย่าเอาไปคบ อย่าไปคบ อย่าเอามาอยู่ฮ่วมบ้านฮ่วมเฮือนเจ้าของ มีแต่สิเสื่อม มีแต่สิจมลงไปหน้าจั่งซี้ตั๊ว คันสิไปคบไปหาสหสมาคมก็ได้ คันอยากได้ลูกได้ผัวก็เบิ่งเอา อยากได้เมียก็เบิ่งเอา ใจบอด คนใจบอด ใจมืดใจดำ บ่หันสู่ศีลธรรมก็อย่าสู่ไปเป็น อย่าสิไปเอาพร้อม อย่าไปเอา หนึ่งบ่อยากเอา สองก็อย่าไปเป็น หนึ่งก็อย่าไปเอา สองก็อย่าไปเป็น โตเฮาก็บ่เป็นคือกันน่ะ ใจบอด อย่าเอาฮ่วมเฮือน เพิ่นว่าอย่าเอามาร่วมบ้านร่วมซานนำ ใจดำ โอ้ ตาเบียน ตาเบียน ตาเบียนคือคนตาซ่อน ที่จริงก็คือคนตาเหล่ ตาเบียน ตา อันนี้แต่ว่าบ่แม่นแบบนั้น เพิ่นหมายถึงเป็นว่าตาแนมบ่เที่ยง ก็คือบ่มีความยุติธรรม บ่มีความเห็นผิดเป็นถูก เห็นดีเป็นดี เห็นชั่วเป็นชั่ว เห็นกงจักรเป็นดอกบัว อีหยังนี่ล่ะ การมองเพิ่นเอิ้นว่าวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์บ่ตรง บ่เพ่งไปใส่ความดี บ่นั่นบ่นี่ก็อย่าเอามาฮ่วมบ้าน อย่าไปอยู่ฮ่วมบ้าน บ่แม่นคนตาพิการนั่นตาเด้ หมายถึงว่าการแนม การมุมมอง วิสัยทัศน์มันบ่เที่ยง มันบ่ตรง มันให้เฮ็ดแนวหนึ่ง มันก็ไปเป็นแนวหนึ่ง ให้สอนหนังสือมันก็อยากไปเล่นแนวหนึ่ง ให้เรียนหนังสือมันก็อยากไปได้แนวหนึ่งเลยตั๊ว คันแม่นอยู่โรงเรียนก็ได้เฮ็ด ก็อย่าเอามาฮ่วมบ้าน อย่ามาฮ่วมบ้านฮ่วมสมาคมนำ คนขี้คร้านก็อย่าเอาเป็นฝูงซั่นตั๊ว บาดนี้ คนขี้คร้านก็อย่าเอามาเข้าฝูงนำ มันสิเอาเปรียบหมู่ เอารัดเอาเปรียบหมู่ เอิ้นว่าฉลาดแกมโกงก็มาเติมเข้าไปอีก ว่าเจ้าของหัวดีก็พยายามจะเฮ็ดอิหยังหน่อยๆเข้าไปนั่นล่ะ เบิ่งเอา ฝากเป็นคติไว้ พากันเปิดใจ อย่าเป็นคนใจบอด เบื้องต้นก็ได้ มีศีลธรรม มีศีลธรรมกำกับทุกสิ่งทุกอย่าง เบิ่งเป้าหมายเจ้าของ แล้วก็หาแนวมาเสริมมาสร้าง หาเครื่องมือมาเติมเข้าไป อยากไปเป็นหยังก็เติมเข้าไป อยากเฮ็ดอิหยังก็หาเบิ่ง เอาความรู้คู่คุณธรรมบวกเข้าไป การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญ มีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเทอญ